One UI Home แอปหน้าฟ้าใส2วิอ่านข้อ AP Credit AP Credit U แอป Planner สี่ตัวเลือกด่วนสำหรับ แอปข้อเลือกถอนการติดตั้ง แอปกลางตกลง One UI Home ค้นหา
สวัสดีครับนะครับผมวันนี้
ถอนการติดตั้งแอป Planner แล้ว
ผมก็จะมา ไม่ได้มาอะไรหรอกครับผมคือ แบบว่าจะแบบปิดแอปคนละแอปได้นะครับผมมันสามารถปิดทีละแอปได้ อุ้ยตัวแก้หมดอันนี้ผมจะปิดแอปล่าสุดแบบว่าปิดทีละแอปให้ดูนะครับผมไปที่ล่าสุดครับผม
แอปล่าสุด Audio Lab 7จาก7
ผมเปิด7ไว้ผมเปิดไว้7รายการนะผม
สภาพอากาศ
สมมติว่าผมจะปิดสภาพอากาศผมก็เปิดเมนู TalkBack
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
ผมก็แตะการดำเนินการ
อ่านจากการดำเนินการปิดอยู่ในรายการ
ปิดมันมีเมนูเดียวเนี่ยครับผมปัดไปอีก
ยกเลิกปิดอยู่ในรายการ
ปิดกดปิดปั๊บ
One UI Home Audio Lab 6จาก6อยู่ในรายการ6
อาทีนี้ก็จะมี6รายการ ปัดซ้ายโฮออโต้แดบผมไม่ปิดนะ
TalkBack การพูดรายละเอียดตัวเลือกขั้นสูง5จาก6 TalkBack การพูดรายละเอียด
ทำแบบการพูดละเอียดผมก็ปิด
เมนู TalkBack การดำเนินการหยุดการดำเนินการปิดอยู่ในรายการ One UI Home Audio Lab 5จาก5อยู่ในราย YouTube ตัวเลือกขั้นสูง4 YouTube
แล้วผมปิด YouTube
เมนู TalkBack การดำเนินการปิด One UI Home Audio Lab 4จาก4อยู่ในราย
ก็จะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะผม
Messenger
ผมก็ปิดแอป
เมนู TalkBack การดำเนินการ การดำเนินการปิด One UI Home Audio Lab 3จาก3อยู่ใน
นี่ก็จะเหลือ3รายการ
Google Play Store Play Store เมนู TalkBack การดำเนินการหยุดการดำเนินการปิดหยุดยกเลิกปิดอยู่ใน One UI Home Audio Lab 2จาก2อยู่ในรายการ 2 รายการ
เหลือ2 อัน
TalkBack ตัวเลือกขั้นสูง1จาก2 TalkBack
แบ็ค
เมนู TalkBack การดำเนินการ การยกเลิกปุ่มปิด One UI Home Audio Lab ไม่อยู่ในรายการ ตัวเลือกเพิ่มเติม Audio Lab
ก็จะมีรายการเดียว
หน้าจอหลักหน้าที่1จาก
นี่นะครับผมคือการปิดแอปล่าสุดโดยการเปิดการดำเนินการอันนี้ของ Samsung แต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นอื่นจะทำได้ไหมนะไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆ Samsung ทำได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ